สั่นวะ
ปู ควัน นี่บ่ต้องซิมเลยพ่อปอมเฮา
อ๋อ
พอดีแหละมันบ่ล้นดอก
ได้บักหลาย
มันก็แซ่บดีเลยน้ำซุปแซ่บๆ เนี่ย
อ๋อเฮ็ดแนวกิน มืดคือแล้วบัดนี้แล้วเอาลงเอาลงก่อน
โอ้หมอว่าท่านเดียดอยู่
เอาลงก็จังบอกพี่บอกน้อง อันนี้ลงก่อนเอา
ตัวนี้เราเนี่ย
ลงก่อนเอามือเศร้าลงพอ ปาดโถ
ไก่ตัวเดียวไงมาได้
ก็ได้หลายถึง
หรือว่าขาไก่หน่อยไม่เตะไงพอ
บ่หน่อยเด้อครับเด้อ
โอ
อันนี้พอสุกก็สิ้ใส่เครื่องครับพี่น้อง
มันน้อยดอกประมาณจะ
เพียงเทศนะครับพี่น้อง
2โลขึ้นอยู่ดอกแต่ละตัว
เครื่องเทศมีสูแนว
มีพริกเผามีกระเทียมเผา
อ่ะเอามาบอกพี่บอกน้องบัดนี้ พ่อปอมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อสุครับสวัสดีครับผม
ครับ
เกิดทั้งจานได้ครับ
โอ้เดี๋ยวแนว ยังสู่พี่ตอนพี่ตอนน้องกินยามมื้อแลงเนาะน่ะ
พอกันได้แกได้ยังเขาเลี้ยงไว้ก็ถ่ายอยู่ถ่ายกินแหละครับพี่น้อง
ตุ่มไก่
นี่แหละครับกินอยู่กินไป
เอาบ่กินปลาก็กินไก่นี่ละเฮา
ครับ
ครับกินในเฮามันมีเนาะพ่อปอมเนาะ
แม่นครับผม
เอาครับครับ เปิดเบิ่งกันน่ะ
วางสั่นวะ
ปู ควัน หม่องใดมีไฟหม่องนั้นมีควัน ควันบ่ควันแล้วแต่สิดังไฟดิเขาเอิ้น
ลงจังหน่อยเด้อเห็นว่าอะไร
ป้าถูกคือสีเป็นตาเสียแล้วพ่อ
ของปั่นป่วน
ซิมไป
ชิมไป
ต้องซิมนี่เนาะ
มันสิบ่จางมันสิบ่จางปานหยังติ
ผู้ใดใส่ บ่แล่นลงถุงหมด
ทางหลังก็กอกเอากอกเอาอยู่ทางหลังกันเลย
ถุงกอก
ว่ามันได้ลิ้นแล้วฮะมันบูด
เนาะ
แม่น
ไฟสนับสนุนไฟเปิดฝามาพอสุกเฮา
มันนี่ดอก
มีผักยังเฮาก็มาใส่
ไปลูกดวดป่ะนี่
โอ้ย
ไม่ใช่ดอก
บ่ลูกตรงนี้ไง เสียคืน
แต่มาจาง
ไม่จางบอกว่า
บ่ต้องได้ใส่หยังจักแนวอยู่เนาะพ่อ
ที่
แม่นใส่ต้องพอสุกเปิดฝาเฮา
พ่อจัดไปพ่อบอระเบือ
แม่นเนาะ
เพียงคือมักบ่ระเบือได้แต่เป็นจังได๋ก็เดี๋ยวนี้
จะใส่เบิดนะพ่อ
ป้าป้า
พ่อ
เอาเหมือนเลยป่ะ
ท่อนท่อนในพ่อท่อนเนี่ยอย่างนี้น้ำปลา
บวนแล้วมีการให้ทั่วถึง
ท่อนท่อนท่อน
จางไหลกับบ่แซ่บเข้มไหลกับบ่ดี
นั่นละเนี่ยมันเสียบ
มันบ่จาง
พอสุก หดใส่เฮา
ว่าบ่สิปรุงยังกินเนาะ
แม่นครับ
น่าแจกมาเอาเด้อครับพี่น้อง พี่แจ๊ก โอ้ย
โอ้ยควรบ่ควรแล้วจะสิดังไฟเข้าตาบ่แล้วเดี๋ยวนี้ ควรบ่ควรแล้วจะสิดังไฟ
โอ้ตัวนี้ก็ได้
นี่ครับ
ไฟคือดับแล้ว
เออพอยิ้มฮีนี่ล่ะ
มันอันนั้นแหละมันเปียแต่แม่ต้องเอาทำนั่นแหละบ่ต้องเอาพื้นที่อีกบ่ต้องเอาพื้นที่
อันนั้นปากกาขาด
ไฟ
น้องโชคมาแล้วครับผม
น้องโชคเขาเหลือจะขวด นี่กินเหรียญยามมื้อคืน
กินแค่น้ำ
กินกับทอดไข่เหลือขวดเดียวนี่ล่ะ
กินเมียนเหรอดิ
แม่นไป
เมียนเหรอดิ นี่บ่ต้องซิมเลยพอปลอมเฮา โอ้ย
ครับเบิ่ง
อ้วนแล้วเบิ่งว่าซั่นว่าเบิ่งสิเหียว่าดิ
อย่าบอกแล้วพ่อ
โอ้ แต่เทแห้งหลาย
อืม
อ๋อ
มันเย็นแล้วพ่อมันมีอาย
อย่าบอกค่ะเขาอย่าบอกไปยัง
อย่าบอกแล้วว่าหาใจมันโตนนี่ ถ้ามันลบขนบ่แล้วโตนตาม พอดีแหละมันบ่ล้นหรอก
อืม
เนี่ย
อืม โอ้แพ้ว่าได้หน่อย ได้บักหลาย อ้าวนางเฮานางนาง เสื่อนกับเสื่อนเสื่อนพ่อเอิ้นพี่เอิ้นน้องก่อนเนี่ยพ่อ
เตือนแล้วครับ มาเด้อทุกคนเลยนะก็ได้มันจริงของจะนำเด้อลูกเอ้ย สุดใจ น้อย มันโตน ที่นี่เด้อ มาเด้ออรไทยหรือว่าแม่อ้วนเฮาทุกคนนะครับ จะวางเลยล่ะครับบ่แซ่บเนาะ
โอ้ บ่แซ่บไปหาหมอซั่นแหล้ว
โอ้ยบ่กล้าว่าเด้ครับบ่แซ่บมันมีแต่คนป่วยว่าซั่นผมเว้าไปนี่เขาเจ้าด่าบ่คักเลยบ่แม่นเด้อครับ
บ่ไปหาหมอ คือคนนั้นเฮ็ดงานบ่เหียบ่ออกล่ะไปเหียบ่ออกไปหาหมอ
ครับ
สุดยอดเลย
ขอโทษขออภัยเด้อครับ
ที่ได้
ผู้เจ้า
ผู้ใดตับกับไตทั้งคนนะ
เครื่องเต็มเลย สวย
โรงพยาบาลโรงหยังก็เบิ่งถิ่นฐานมันเกิดแล้วว่าพอปลอมนี่
เอา
อยากให้พี่น้อง ในช่วงเช้าออกมากินข้าวกินน้ำมากินบองปลาแดก มากินข้าวกับต้มไก่เด้อครับเด้อ
พี่น้องเอ้ยมากินน้ำกัน
เครื่องโพดโพดเครื่องแซ่บ
อืม
แม่มวยมาแม่
มาเลยครับ
นี่นะครับแม่มวยพอดี
กินนอนเนาะ
พอดีพอดีกัน
มันต้นก็อยู่ใส่เนาะมันต้นก็ได้เอ็มก็อยู่ใส่เนาะอรไทย
คุณแม่จานจะไม่ใหญ่คุณไหม คุณไหม
แม่อ้วนเด้อแม่อ้วนจังหวะคักเด้อแม่อ้วนเด้อ
เออนี่ไหมครับ
จำซื้อๆแม่มุ้ย
จำยัง
จำซื้อๆหน่อย
ว่า
จำซุย
จำซื้อๆจำซื้อๆเร็ว
คุณได้ตับกับไตข้างเบิด
จำซื้อๆ เครื่องมันหลายเราใส่เครื่องหลาย เนี่ยอย่าว่าผมยกให้เถอะ
ๆ
<laughs>
ซี่แหละครับพี่น้อง มีหยังก็อยากให้พี่น้องได้อยู่ได้กินน้ำกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เด้อตัวนี้พอสุกแม่มุ้ย
เอากินกินไปให้เท่าแบบ
มันออกสมๆหวานๆนี่
เออส่วนสมมันหวาน
แบบว่ามะขามเฮามันพอดี
ใส่มะขามเนี่ยแล้วพอไอ้ปอมแล้วบ่มัก แล้วว่ามันหวานแล้วว่ะ
ต้องใส่หลายๆ
ถ้ามันหวานต้องใส่หลายๆ แต่มันออกสมคันเฮาใส่หน่อยมันสิหวานอย่างเดียว
นี่ครับพี่น้อง แน่นๆ ลูกเปียหลาเด้อลูก
ไม่เฮาใส่ผักอีตูบ้านๆเฮาเนาะ มันก็หอมต่อ
โอ้ ฮะ
เอาลุยไปเนี่ยกินข้าวไป
เทเข้าไปเสียงเจลุยตอน
อย่าว่าน้ำต้มหน่อยเด้อ
พอดีเล่นบ่
ว่าดี
นะสดเบิ่ง
ผมเลยสีหัวเสียบจุ่มลงนี่
พอดีได้น้ำต้ม
โอ้ยอยู่เนาะพี่น้องสุขคนเนาะ
พ่อใหญ่ตักออกไปใส่จานให้มันเย็นกัน
อยู่เขากินยังก็ได้
คุณเด้อตับกับไตเนี่ยเฮาก็มาโหลดมันติดต่อกันที่ตับกับไต
ต่างอยู่ดอก
บ่เอาดอก เอาแต่ตัก
กระนวนกระนวนกระนวน
เพิ่นว่า
อยู่ใส่บุ
เพิ่นบ่ให้กินตับเอาไปหอดแมงสาบเพิ่น
เอา
ใส่
ว่าบ่ให้กินตับเพิ่นว่า
บ่แม่งยังมันไป
เพิ่นบ่ให้กินตับเพิ่นว่าผู้หญิงมันบ่ให้กินตับมันน่าแหล่เพิ่นว่า
มันอยู่น้ำกันไหมแม่ อยู่น้ำกันไหม
มันพอความ
แม่น
นี่อยู่น้ำกัน
แม่นบ่
แม่น
ไม่ใช่แต่ว่า
โอ้
นี่
ใส่กิน
ตอนหลด
นี่แม่
นี่ติ
เห็นบ่
ผมเคยไปกินต้มไก่
แม่เราไปเบิดเลยแม่
เอาบ่แม่นเด่นบ่แม่นค่ะอันนี้ตอนจะ
มาจักว่าจักหมองแล้ว
เอาแม่นบ่
ใบนี่เออนี่แม่นเด้นี่
น่าแหล่เนาะ
เขาจะต้มไก่นี่เขาจะได้ซอยไตซอยเด็กน้อยมันมุน เวลาต้มออกมาแล้วบ่มีหยังแต่ว่าผมบ่เผ็ดกับผู้อื่น ไตไก่ก็เป็นไตไก่ตับไก่ก็เป็นตับไก่ผมสิใส่เทเดียวเลย <coughs> แต่คัน
โอ้โห
อยู่ร้านอาหารเนี่ยผมสิลุกขึ้นแต่ให้พี่น้องผมนี่ โอเคเลยโอ้ยเขาก็จะออกที่จ้ะ
มันเจ๊เขาดีกว่ามึงกว่า
ครับ
กินแล้วเขาโจกกันได้กินมันเบิดนี่มัน ประเทศไม่แล้วมันกินล้นเหล้าเขาเจ้าแล้ว ไม่เอาเขาเข้าไปขายบ่ว่าดีนี่
เขาจะว่าพายุสิเข้าอีกแล้ว
พาอยู่อย่าง
พายุเข้า
พาอยู่เขาก็เห็นทางนี้ไปเราเลยจ้ะ
เดี๋ยวเปิดต่อกันเด้อ
เห็นทางนี้ไปเราเขาปฏิเห็นหน้าได้แบบนี้มันเขาเราเลย
เอาแม มเต็มเราเลยเนาะพายุเข้าเนาะ
เป็นมาต้นพายุเขาเห็นทางนี้ไปหน้าเราตัวเนาะแต่มันไหลเขาเราเขาปฏิเห็นหน้าไหม
แม่นครับ
บ่แปลกนะไว้สุกนี่ก็ได้
นั่นพายุฝนนี่แม่นอยู่ เต้หัวก็เขาบอก บักพร้าวแซงเลยเดี๋ยวเอาไปเอาถอมันท่านแจ
เขาได้ขนมเลย
บุญเนซีเขาจังไปเอาบุญเนซี
เอาใจบุญบา
มันบ่แก้หมดบ่
ไม่แกบุญเนซีพอดีเลย แล้วก็ขึ้นให้เราก็ต้องยากดอก
เออ
ต้นน้อยต้นน้อย
คันอาสาสิเขาก็ดีใจแม่นบ่
แมนครับ
แม่นบ่ต้น
แมน
เอากินหัวน้ำมากัน แกงหัวเผาแซ่บๆดิ
บ่ดอก
แมนอยู่เนาะ
กินหัวมันถือว่าได้ขึ้นไว้ต้น เอาเลียกับเขียนไปปั๊มต้นไว้
ลงอยู่
ตัดคอเลยนี่น่ะ
มันขึ้นสูงมันเอ็นไปทางเฮียนเพิ่น
มันเนื่องไปเรื่อยที่แม่ท้อง
ผมสิปั่นพูด
อันสูงไปสูงไปสูงไปบัดนี้ ปั๊มยากเด้บัดนี้ต้องปั๊มเป็นทอนเด้บัดนี้ ว่า
ปั่นกันเฮา
เออ
พอสุกเราก็สิบ่อยาก
เออจะไปทางผีทางที่หยังบ่ขาด
เอาทุกลง
สิบ่อยากกัน
บ่บ่หยังบ่ขาดแท้เลยมัน
จักดีเนาะ เนาะจักดีพอป่ะ กูจักว่านิสัยผัวมันเงี้ยงไหนกูจักว่านิสัยผัวเลย
อืม
เอ้ยผัวหยำบ่ขาด
พี่น้องสิเสี่ยวเลย
เพิ่นก็สิว่าผัวกับเมียเต็มอยู่กันมาจักปีแล้วแล้วก็บ่รู้จักนิสัย
หักกันที่เก่าล่ะหักตลอดชีวิตเนาะเอาความ
ครับผม
อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง นิ่ง
ซึ่งว่า
นะไม่ต้องซึ่งหรอกว่า เรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมชาติ
ไข่เน่าเหอะปึงจับ
เขาอายุซ้ำนี่แล้วเขาก็อายุซ้ำนี่แล้วพ่อ
เปลื
ไปดิ้นรนไปไม่แต่เขาสิ กินเน่าอย่างเดียวล่ะ
ดึกๆมากสิเกินหวดเด้
เนี่ย
ต้มไก่ทานเลย เพราะว่าอย่างหิวเริ่มหิวลึกๆอ่ะ
หิวต้นต้น ฝันน้ำหมดละต้นต้มไก่ไปสาย ลุกขึ้นมาเศร้าหนาเศร้าหลังอยู่อั่นกระจกไว้
เดี๋ยวไปเดาพอสุก
ฮะ
ได้ไปแล้ววะของฝาก ลึกๆมาพ่อได้จำเตะจ้ะ
สุดใจอยู่ดึกๆมาได้ยินเสียงของแรง
เด็กๆขึ้นมาเนี่ยอยากกิน ปลาแดกกับพริกดิบนี่ตอนนี้หน่อยนี่บีบน้ำใส่จานนี่
แม่นแม่น
บ่เป็น
ใส่หน่อยเปี้ยน
นี่แหละคอยมักแห้งปลาแดกไปนี่มากมากเลย
บอกเขาจำสวยนั้นกาจำ <laughs>
สุดยอดเลย สดน้ำแซ่บๆ พอกินจีนมาพ่อ
อ๋อสิบ
ถึงเครื่องเด้
ดีป่ะ
หอม
นี่น้อยนึงไหม
นี่หยัง
เขายังมันเดี๋ยว
มันบอกหวนผัวอยู่
เครื่องหลาย
นั่งเฮี้ยงกันนี่บอกหวนผัวอยู่
เออ
เครื่องหลายแซ่บรวดประเด็ด
ข่อยหักยายท้องอยู่ดิตั้งแต่เราก็ด่าข่อย
ข้อยก็หาคือกันมีมือตั้งแต่เราด่าข่อยคือกัน ข่อยสร้างตอนเราด่าดิข่อยบ่สร้างตอน
แต่ไปมากก็เขาก็หักกันคือเก่าล่ะ
มันอันนั้นพ่อ ต้นไม้มันอยู่น้ำกันพ่อคือแขวกับดินล่ะพ่อ มันก็ต้องกัดกันธรรมชาติน่ะ
มือหนึง
เขาว่ากันผัวกับเมียบ่ด่ากันนี่ ที่ธรรมชาติเด้พ่อ
เราเจ็ดหลายมื้อนี้ก็ ที่ตูนเราจนว่าแกอยากไปขอโทษ
ฝนตกบ่ ฝนตกบ่พ่อปอมมาเลย
อย่าบอกความจริง
บ่ตกดิ บอกความจริงนั่นแหละ
ในท้องว่าอย่าบอกความจริงนะ
แม่นอยู่
ข่อยแน่พะนะ
โอ้ยสู้จะมันหยังยางเสียยางเบียดยางเสียดยางสีเนาะ
หมู่หมานี่เนาะ หมาไว้ปลอมนี่
เราก็ไปแต่เรื่องของเราล่ะ
ว่าหมาไว้ปลอมนี่บ่ว่าหมาปลอมนี่หมาไว้ปลอม
แล้วก็ <laughs> อยากอยู่ก็กินเลี้ยงกันไป
ผมก็บ่หยอกไว้ปลอมนี่ซื้อเนาะเอาก็บ่ม่วนไปแซ่บ
ก็มีผิดพลาดทุกสิ่งทุกอย่างทุกประตูทุกคนน่ะบ่ได้เมียเนาะ
น้องผมน้ำเต็มพาไปโชว์
บ่ใช่ว่าสิอยากหยังก็ได้เรื่อง
ครับโอ้แซ่บ สุดยอดเลย
แซ่บบ่ค่อยได้กินข้าว
แซ่บไปเลย
ซดน้ำได้บ่ซดน้ำ
ครับได้บ่แซ่บกินข้าวเดี๋ยวนี้
แม่นอยู่ เพิ่นปอมบ่เคยว่ากินข้าวบ่แซ่บบ่เที่ย
เดี๋ยวเขียนข้าวผัดสู้กินมื้ออื่น มันกินบ่ข้าวผัด
ใส่กูใส่กู
มันก็แซ่บดีเลยน้ำซุปแซ่บๆ เนี่ย
โอ้ยจัง
พอ12 นิ้ว
คือบ่ดอก
พี่น้องให้พี่น้องคนอยากนำอย่าง
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอก ยามผมนอนตื่นสวยแน่เพิ่นก็สิว่าแน่จักหน่อยละ
เพิ่นสิอยากของเฮา
น้ำต้มมันแซ่บอีหลีแม่มื้อนี้แม่
แม่น
จักแล้วว่ามื้อใดก็นัวซุมื้อล่ะแม่
ต้มมื้อใดว่าสิบ่มันก็แซ่บ
นัวคือเก่า มันก็สิมีส่วนหนึ่งน้ำเครื่องผสมสองกับที่เด็ดกับเครื่องขัวใส่ เครื่องขัวใส่แซ่บ
แม่นผักอีตูเฮาผักอีตูธรรมดาเนาะผักอีตูลาวเนาะ
สิแซ่บหยังบ่แซ่บก็แล้วแต่เรื่องของมันแหละ
แต่ว่าแซ่บต้มไก่น่ะวะ
แต่ว่าคันได้เขาน้ำยาแล้วมันแซ่บอยู่แล้วจังได๋มันแซ่บอยู่เด้อ
อ้วน
แม่นเลยครับผม
อ้วน
ก็ขอโทษเด้อครับก็บอกกันซื่อๆล่ะผู้ใดก็ คือกันล่ะ ต่างคนต่างแก่ต่างหยังกินล่ะ มันก็เป็นของธรรมดาตัวเนาะ
ครับผม
แต่เฮาบ่กินบ่ดื่มบ่หยังนี่ มันก็จืดคล้ายๆก็จังก่อย <laughs> แช่น้ำสามขึ้นก็บ่ขึ้นเมื่อล่ะ ก็กินน้ำธรรมดาล่ะ แต่มีพอศพในมือเฮา <laughs>
ยังดอกธรรมดาล่ะพี่น้องก็มีแน่ สังสรรค์กันธรรมดาครับพี่น้องกินบ่หลายดอกพี่น้องเทื่อละหาหกขวดใหญ่นึง
เนี่ย
จิ้มเด่นสิดอกพี่น้องหาหกขวดใหญ่
3 โมงกว่าปอมันลุกได้บ่บ่
ธรรมดาพ่อปอมเรากินบ้างสองขวดใหญ่ผู้หนึ่งนี่ผู้เดียว
ป้าปานนั้นติ
แม่นครับ เพราะเป็นคนติดเหล้าด้วยครับเหล้าติดพ่อปอมเอง
เออ
เว้าเหลียวมวนสินะพี่น้อง เว้าเหลียวมวนสิ
เอาเสร็จแล้วครับก็เว้ารู้หัวมันเลยสิจะเว้าซั่นเว้าสิแล้วก็บัดสิเก็บเสียงสมบูรณ์ทุกคนเด้อครับขอโทษขออภัยว่าเฮาเว้าผิดเว้าถูกซั่นก็ ขอให้พี่น้องก็ พิจารณาเองสำหรับคลิปนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ